สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาเที่ยวสวนกันนะคะ นี่ก็เป็นน้องเป็ด เป็นสระน้ำรู้สึกว่าจะมีเทาเยอะมากเลย อืม สวยไหมบรรยากาศรอบข้างของเรา อันนี้ก็เป็นสวนบ้านคุณเดวิดนะคะ วันนี้เขามีงานเปิดสวน ครบรอบ สิบ ปี ก็จะเป็นสวนดอกไม้นานาชนิดค่ะ
แม่ดึงมาเลย
ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้อากาศดีมากเลย ประมาณ สิบเก้า องศา ซึ่งว่าก็ร้อนพอสมควรสำหรับที่นี่ อย่าเพิ่งนึกอิจฉานะคะ เพราะว่า <laughs> เพิ่งมีวันนี้แหละที่ว่าแสงแดดดีมาก นอกนั้นก็ โอ้